Black Amber เป็นแบรนด์ตัดผมผู้ชายก่อตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ที่ Black Amber เนี่ยให้ความสำคัญแบ่งออกเป็น สาม part part แรกความพร้อมในการให้บริการเนี่ยเราหมายถึงทั้งไม่ว่าจะเป็นร้านเอง หรือว่าจะเป็นตัวช่าง ช่างทุกคนที่ Black Amber เนี่ย จะรู้ก่อนเสมอว่าวันนี้จะมีลูกค้าท่านใดบ้างเข้ามาใช้บริการ ลูกค้าของเราโทรมาเนี่ยเราจะต้องรับสายเขาและพูดชื่อเขาให้ถูกต้อง มีความเป็นมืออาชีพ เข้าใจเรื่องการตัดผมเป็นอย่างดีนะครับ รู้ก่อนว่าลูกค้าท่านเนี้ยชอบดื่มอะไร ชอบตัดผมแบบไหน เพราะฉะนั้นการให้บริการของร้าน Black Amber เนี่ยเกิดขึ้นก่อนที่ลูกค้าจะเข้ามาถึงร้านซะอีก part ที่สองเราเชื่อว่าผู้ชายทุกคนเนี่ยจะมีทรงผมที่เหมาะที่สุดสำหรับเขา แล้วก็ถูกใจที่สุดสำหรับเขาเนี่ยอยู่เพียงแค่ทรงเดียวเท่านั้น เขาจะเป็นคนที่มีความมั่นใจมากขึ้น การที่จะหาทรงผมที่เหมาะสมที่สุด หรือถูกใจที่สุดสำหรับลูกค้าคนนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าที่สำคัญของช่างที่ Black Amber ครับที่จะต้องพยายามค้นหาให้เจอ และถ้าเจอแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีเหตุผลที่ลูกค้าคนนั้นจะ ต้องไปใช้บริการที่อื่นละ นี่คือความสำคัญอย่างที่สองก็คือเรื่องของทรงผม ความสำคัญอย่างสุดท้ายก็คือเรื่องของการเข้ามาพักผ่อน เราเชื่อว่าการมาตัดผมเดือนละหนึ่งครั้งเนี่ยมันไม่ใช่แค่มาดูแลเรื่องของทรงผมหรือเข้ามาตัดผมให้มันสั้นลงเท่านั้นนะเราเชื่อว่ามันเป็นการเข้ามาผ่อนคลาย มานั่งคุยเรื่องไร้สาระบ้าง เรื่องมีสาระบ้าง เรื่องตลกบ้าง เรื่องเครียดบ้างเนี่ยกับคนที่อย่างน้อยเป็นคนที่อาจจะรู้ใจตัดผมกันมานาน มันเป็นการผ่อนคลายทำให้ลืมเรื่องภายนอก ภายในเวลาแค่ประมาณแบบสองชั่วโมงอ่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ครับ เราอยากให้ที่นี้มันเป็นแบบนั้น